นะครับแชร์ลูกโซ่นะฮะนะครับก็หลอกลวงประชาชนเสียเงินเสียทองกันมากมายพี่น้องประชาชนก็ได้ดูข่าวดูอะไรต่างๆนะครับนะฮะนะความจริงเราเป็นดาราเป็นพระเอกหนังพระเอกละครเป็นพิธีกร พี่น้องประชาชนติดตามหลายล้าน นะมีคนติดตามเยอะแยะมากมายเราไม่น่าจะอาศัยความศรัทธา นะครับอาศัยความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนมีต่อพระเอกหนังพระเอกละครพิธีกรนะครับดีจงดีเจนะคือเอาความรักความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนมีต่อต่อคุณเนี่ย นะ คุณเป็นดาราคุณเป็นพิธีกรคุณเป็นนางแบบคุณเป็นอะไรต่างเนี่ยพี่น้องประชาชนรักคุณแต่แทนที่คุณจะรักประชาชนคุณกลับเลยใช้ความ ที่คุณเป็นคนดังไปร่วมกับบริษัทแชร์ลูกโซ่และก็หลอกลวงประชาชนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้นะอันนี้ผมพูดกว้างๆไม่ได้หมายถึงบริษัทไหนนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเดาเลยเดี๋ยวมันถูกนะครับจุกรูจุกรูนะครับนะจุกรูนะครับจุกรูคุณอานะครับ เพราะฉะนั้นสมัยนี้จะซื้อสินค้าจะร่วมลงทุนก็อย่าไปหลงเชื่อด็อกเตอร์อย่าไปหลงเชื่อครูบาอาจารย์อย่าไปหลงเชื่อคนดังอย่าไปหลงเชื่อดาราพิธีกร ถ้าเราอยากซื้อสินค้าออนไลน์ทางโซเชียลมีเดีย ก็พยายามดูคุณภาพสินค้า นะครับว่าเปรียบเทียบกับสินค้าประเภทอื่นว่ามันเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่นะนะครับเดี๋ยวนี้ก็คนดังๆก็อาศัยความดังอาศัยความเป็นด็อกเตอร์ครูบาอาจารย์ก็หลอกลวงประชาชนกันเยอะแยะมากมายนะครับจะซื้ออาหารเสริมก็อย่าไปสนใจคำว่าด็อกเตอร์นะครับนะไม่ต้องไปสนใจครับสนใจคุณภาพของผลิตภัณฑ์ นะครับเป็นสำคัญแล้วก็ต้องเปรียบเทียบราคานะสมัยนี้ต้องระมัดระวังทุกด้านเลยมีโจรเต็มบ้านเต็มเมืองนะ นะครับนะตอนนี้ผมก็ได้มีส่วนในการที่เข้าไปช่วยเหลือผู้เสียหายคดีบริษัทขายตรง นะซึ่งมีความสงสัยว่ากลายพันธุ์เป็นแชร์ลูกโซ่มีพี่น้องประชาชนก็ถูกหลอกนะว่าเสียเงินแปดสิบกว่าบาทมีโฆษณาบอกอ้าวมาสอนวิธีการ ขายของออนไลน์ยิง ad ปักตะกร้า แปดสิบกว่าบาท คนหาเช้ากินค่ำ ก็เลยเออถูกจังเลยนะแถมยังมีเจ้าของเป็นบอสเป็นดารงดาราเป็นนางเอกเป็นพระเอกเยอะแยะมากเสียเงินเข้าไปแปดสิบกว่าบาท พอหลังจากนั้นก็ไปนั่งฟังสอนวิธีการเรียนออนไลน์ทำไมทำมาแปลงร่างกายเป็นขายตรง นะครับมาชวนลงทุน ชวนเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นดาวลง downline ซะ นะครับนะนะชวนเป็น downline พอหลังจากนั้นก็พยายามหว่านล้อมชักจูงว่าเอ้ยรวยแน่นะ อ่ะไปชวนให้ซื้อสินค้าเปิดบิล สองพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพัน สองแสนห้าหมื่น หมดเงินกันไปคนละหลักแสนหลักล้านนะครับหมดเงินกันไปคนละหลักแสนหลักล้าน เสียหายกันเยอะแยะ นะรวมไปแล้วเนี่ยดูมูลค่าแล้วก็บอกอะไรเจ็ดแปดพันล้านโอ้โห รายชื่อผู้เสียหายหรือคนที่ไปร่วมกระบวนการเครือข่ายสามแสนคน นะครับแล้วก็มีบอสเต็มไปหมดเลยบอสพระเอกรุ่นใหญ่บอสพระเอกรุ่นกลางนะนางเอกดัง นะครับเยอะแยะมากมายนะครับใช้ความดังใช้ความสวยใช้ความหล่อมาร่วมกัน ชักชวนประชาชนให้มาลงทุนโดยไม่ได้ดูแล้วบางคนได้แก่นะครับหกสิบเจ็ดสิบวันนี้มาหาผมนี่พันเอก ยศพันเอกครับเกษียณแล้วโดนมาไปโดนหลอกเนี่ยครับนะครับเสียเงินเสียทองไปหลายแสนบาทวันนี้มาหาผมสองรายแล้วก็หลายๆคนก็ติดต่อมาเยอะผมก็บอกว่าให้ไปร้องทุกข์ไปแจ้งความที่นะครับกองปราบเลยหรือไม่ก็แจ้งแถวๆบ้านครับนะเพราะว่าผบตรบอกว่าแจ้งที่ไหนก็ได้นะครับนะแจ้งได้เลยครับและมีข้อสงสัยก็ส่งข้อมูลมาที่เพจทนายคลายทุกข์ได้เลย นะเนี่ยผมโดนไปสี่หมื่นครับ งานนี้จะมีมวยล้มไหมครับอ่ายังไม่น่านะวันนี้สอบพยานไปแล้วแปดสิบปากนะครับเฉพาะวันนี้ความเสียหายวันนี้รู้สึกจะสามสิบเอ็ดล้าน นะผบตรบอกว่าอะไรงานนี้ต้องเอาหนัก วันนี้ก็รวบรวมหลักฐานแล้วยังไม่พอเดี๋ยวก็ต้องคุยกับสคบคุยกับอัยการคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดตลาดตรงนะด้านขายตรงผู้เชี่ยวชาญด้านแชร์ลูกโซ่นะหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมคาดว่าอาทิตย์หน้า จะมีความครับคืบหน้าก็คงจะออกหมายเรียกหรือหมายจับในอาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นคดีนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดูและผมชอบ ว่าที่ผบตรนะครับบิ๊กต่ายหรือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร นะมาลงมือเองนะครับ นะครับหลังจากที่มีมติเอกฉันท์ให้เป็นผบตรคนใหม่เนี่ยโอ้โหแกเดินทางมาดูเลยครับ ห่วงใยในความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนที่โดนหลอกเดินทางมาเองครับ นะคุยกับผู้เสียหายด้วยตัวเองแสดงภาวะผู้นำบอกว่าไม่ต้องห่วง นะครับในสมัยที่แกเป็นผบตรเนี่ย ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายไม่ว่าจะดัง นะจะดาราหรือจะดังจะอะไรต่างๆถ้าทำผิดกฎหมายถูกลงโทษหมด นะผมฟังแล้วแม่งเคลิ้มเลยยังไงพี่ต่ายนะครับ ท่านพูดสนักแน่นเลยนะถึงเวลาแล้วท่านจะเอาดาราพวกนี้นะบรรดาบอสทั้งหลายเนี่ยเอาเข้าคุกเลยนะเพราะวันนี้ผมฟังแล้วผมเคลิ้มเลยพี่ต่ายครับ บอกว่าไม่ว่าคุณจะดังแค่ไหน จะใหญ่แค่ไหนจะรวยแค่ไหนถ้าทำผิดกฎหมายครับนะพยานหลักฐานไปถึงใครดำเนินคดีครับ นะจะมาวิ่งมาเต้นมาอะไรต่างๆไม่มีตำรวจตำรวจคนไหนเคยได้รับแจ้งความไหมคดีความไม่คืบหน้าถ้าดูแล้วไม่เข้าท่าเข้าทางโดนวินัยอาญาโอ้โห ฟังแล้วพี่ต่ายครับ นะครับช่วงท่านเนี่ยเริ่มต้นมาเป็นผบตรคนใหม่เนี่ย นะครับสุดยอดครับก็ขอให้ท่านทำจริงนะครับอย่าไปดีแต่พูดผมก็สนับสนุนนะครับแล้ววันนี้ผมก็ไปแจ้งความที่ปคบ สอบสวนกลางก็ได้เจอกับอดีตผู้บังคับการกองปราบและเจอกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เยอะวันนี้เราต้อง ขอชื่นชมการทำงานของสอบสวนกลางและชื่นชมการทำงานของท่านว่าที่ผบตรบิ๊กต่าย โอ้โหจัดพนักงานสอบสวนสามสิบสี่สิบคนใส่เครื่องแบบกันเต็มไปหมด นะและผู้เสียหายสามเอ่อเอ่อต้องเยอะตั้งแยะแปดสิบคนหรือไงเนี่ย นะสอบสวนกันด้วยความรวดเร็วครับ นะครับวันนี้ต้องชื่นชมการทำงานตำรวจวันนี้ผมไปเห็นมากับตาเลยเห็นมากับตาได้ยินกับหู นะครับเราก็มีความเชื่อมั่น นะครับผมก็มีความอ่านะครับมีความเชื่อมั่นว่าตำรวจสอบสวนกลางและ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังเป็นที่พึ่งของประชาชน ในคดีแชร์ลูกโซ่ ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานสอบเจ้าหน้าที่สคบผู้เชี่ยวชาญด้านแชร์ลูกโซ่ผู้เชี่ยวชาญด้านขายตรงตลาดตรง นะครับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับนะกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะ นะครับนะได้และผมก็จะเกาะติดแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยมีผู้เสียหายติดต่อมาเยอะมากผมก็บอกให้ไปแจ้งความที่โรงพักนะและให้ไปแจ้งความที่กองปราบแจ้งความโรงพักใกล้บ้านเลยครับผบตรสั่งแล้ว อยู่ที่ไหนก็แจ้งความได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามาเข้าใจนะครับ ใครมีข้อมูลข่าวสารอะไรที่น่าสนใจก็ส่งมาให้พี่เดได้ที่ที่ที่แพลตฟอร์มต่างๆเยอะแยะเข้าใจนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะฮะตะกี้แม่งค้างไว้สักแป๊บ นะครับไม่ต้องห่วงครับนะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีบอสบางคนเนี่ยก็เป็นไง ลาออกแล้วครับจากการเป็นพิธีกร บรรดาบอสทั้งหลายบอสมันเยอะแยะบอสนั่นบอสนี่นะครับนะเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นคดีเนี่ยคดีขายตรงเนี่ย คดีขายตรงกลายพันธุ์เป็นไอ้แชร์ลูกโซ่เนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญให้กับดารานักร้องคนในวงการบันเทิงว่าอย่าเห็นแก่เงิน นะครับมากกว่าบาปบุญคุณโทษ อย่าเล่นกว่าอย่าเล่นกับความรู้สึกของประชาชน พี่น้องประชาชนศรัทธาและรักในตัวดารานักร้องอย่าอาศัยความดังมีผู้ติดตามหลายล้านคนแล้วเอาจำนวนผู้ติดตามเอาความรักความศรัทธาความรู้สึกที่ดีของแฟนคลับนั้นมาใช้ในการหลอกลวงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นดารานักร้องแล้วใช้ความดังความหล่อความสวยมาหลอกลวงประชาชนเนี่ยมันก็จะลงเอยเหมือนกับบริษัทขายตรงสุดท้ายแล้วก็ทำมาหากินยาก นะทำมาหากินยาก นะผมเองเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีผู้ติดตามอยู่สองล้านห้า ทำอะไรแล้วแต่ก็ต้องให้เกียรติ เอฟ ซี นะจะไม่ไปหลอกลวงประชาชนวิ่งเต้นล้มคดีนะแย่งเมียชาวบ้าน นะครับอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่เอาเลยอะนะทำชั่วทำเลวพี่เดไม่เอาอะพี่เดเอาอยู่เรื่องเรื่องเดียวคืออะไรเมาไวน์ นะพี่เดเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวคือเมาไวน์ นะครับนอกนั้นไม่เอาครับ มาไม่ไปยุ่งกับเมียชาวบ้านเขาไม่โกงเขาไม่อะไรต่างๆสกปรกนะทุกวันนี้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเป็นสายเทาเยอะ รับจ้าง รับจ้างโจรรับจ้างสีเทารับจ้างวิ่งเต้นคดีอะไรต่างๆนะชักชวนคนลงทุนอะไรต่างๆเยอะนะนะครับแต่พี่เดไม่มีครับมาจัดรายการก็ให้ความรู้กับประชาชน นะครับสบายๆนะครับอืม นะครับอืมเพราะฉะนั้นคดีของ บริษัทขายตรงนั้นขอให้มั่นใจในการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับนะขอให้มั่นใจนะครับคดีขายตรงเนี่ย นะครับเป็นคดีที่ใหญ่มากมีความมีความเสียหายมีอะไรต่างๆเยอะเจ็ดแปดพันล้านนะมีคนที่หลงเชื่อไปเนี่ยสามแสนกว่าคน สามแสนกว่าคนครับ อ่าพี่เดจิบไวน์ก่อนเสียงแหบ นะเออนะครับ นะถ้าชอบพี่เดก็ต้องส่งไวน์มาใช่ใช่แค่นั้นนะครับไม่รับบริจาคไม่รับเงินสดเพราะฉะนั้นใครจะมาบอกว่าบริจาคเงินให้กูอะไรนี่ก็คือคนพวกนั้นคือพวกสิบแปดมงกุฎ เพราะกูไม่เคยรับบริจาคและไม่เคยให้ใครไปบริจาคหาเงินหาทองมาให้กูกูไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะเพราะฉะนั้นใครไปรับบริจาคไปอะไรต่างๆไม่ได้เกี่ยวกูทั้งนั้น ขอให้พี่เดชสุขภาพแข็งแรงสี่สิบดีกรีหวานเจี๊ยบ เป็นกำลังใจให้คุณทนายครับขอบคุณครับแจ้งความแถวบ้านคนก็รู้กันทั้งอำเภออ๋อ นะครับความเดือดร้อนประชาชนเป็นเรื่องใหญ่ นะครับอืม สบายสบายกันนะครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็เดี๋ยวยังเป็นข่าวใหญ่อีกนานก็นะวันนี้ผบตรก็บอกแล้วครับเดี๋ยวจะมีจะคุยกับปปงมีคำสั่งให้อายัดทรัพย์สิน ของผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับในคดีบริษัทขายตรงจะสั่งอายัดทรัพย์สินส่วนใครที่ทำลายหลักฐานยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเดี๋ยวก็ถูกดำเนินคดีนะครับนะเดี๋ยวก็ถูกดำเนินคดีนะครับเพราะฉะนั้นใครถูกหลอกถูกฉ้อโกงเจอมิจฉาชีพที่ไหน นะครับและต้องการขอความช่วยเหลือนะครับนะครับมาหาพี่เดได้หรือจะส่งทาง inbox อะไรมานะมาที่รามอินทราห้าสองทับหนึ่งเลขที่หนึ่งเก้าสี่จะแจ้งความกองปราบที่ไหนอะไรไงจะให้ประสานงานตำรวจประสานงานเจ้าหน้าที่ได้หมดครับ นะครับได้หมดครับนะอ่านะครับอืมนะฮะไอ้โม่งดอกโขดแจ้งความจับได้ได้ครับการคิดดอกเบี้ยเกินกว่าร้อยละสิบห้าต่อปีมีความผิดตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราครับนะนะ อ่านะครับอืม นะใครมีอะไรต่างๆมีปัญหาอะไรก็แวะมาได้นะต้องการไปร้องเรียนต้องการออกสื่อต้องการไลฟ์สดต่างๆนะครับก็ยินดีนะครับอ่านะครับคดีเจนุชบางเตยคดีอ่านะแม่ตั๊กป๋าเบียร์วันนี้โดนแจ้งสองข้อหาเจนุชบางเตยนะครับนะโดนไปเรียบร้อยแล้วครับ นะคนสนิทแม่ตั๊กนะอ่าด้านเจ้าตัวยันไม่ได้ทำผิดอะไรขอโอกาสสังคมนะครับขอโอกาสนะ ให้โอกาสเธอไหมล่ะก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับมีการแจ้งข้อหาอะไรบ้างอืมนะครับเดี๋ยวดูนะครับอืมนะครับ นะเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะอืม อืม วันนี้นะครับนางสาวณประภัสอายุสามสิบเก้าปีหรือเจนุชคนสนิทแม่ตั๊ก นะครับให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ต้องขอโทษที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มาให้สัมภาษณ์อืมนะครับก็ นะครับอืมวันนี้ก็โดนไปสองข้อหานะข้อหาอะไรบ้างเนี่ยยังไม่รู้เดี๋ยวดูนะ เอ่อตำรวจแจ้งข้อหาเจนุชในความผิดพรบคอมพรบโฆษณาสรรพคุณอาหารเสริมเป็นเท็จนะครับนี่โดนสองดอกพรบคอม นะพรบคอมนะแล้วก็โฆษณาอาหารเสริมเป็นเท็จโดนไปสองดอกแล้วพรบคอมก็ห้าปีอาหารเสริมน่าจะสามเดือนหกเดือนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับเอ่อนะครับอืมเป็นคดีที่นายอัจฉริยะ ได้มาร้องทุกข์ซึ่งไม่เกี่ยวกับคดีแม่ตั๊กอืมโดนไปเรียบร้อยแล้วนะ นะครับก็ว่ากันไปทุกอย่างก็เป็นไปตามพยานหลักฐานแล้วก็เป็นไปตามกรรม อืม